สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง อาการก็ได้ขึ้นตามระดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่อาจารย์ไปไว้ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงปลากระพงนึ่งน้ำปลานะครับผม อืม ก็ต้องถามว่ากรดไหลย้อนนะกินปลาได้ไหมอาหารทะเลได้ไหม จริงๆแล้วถ้าเป็นอาหารทะเลอ่ะ ผมเคยหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ อาหารทะเลส่วนใหญ่นะกินได้นะครับผมกินได้ ค่า pH ของอาหารส่วนใหญ่เลยอะค่า pH ของปลานะปลานะไม่นับพวกปูกุ้งหอยนะ ของปลาจะอยู่ที่ห้าถึงหกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับ ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวเช่นนี้มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของที่เหมือนที่ผมบอกไปอาหารทะเลอ่ะอยู่ที่ห้า หก มันต่ำกว่าเจ็ดใช่ไหมใช่ แต่ว่าหลังที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะ ห้า หก เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดร้อนเนี่ยกินได้ ถึงแม้จะมีกรดก็ตามนะครับผม เพราะว่ามันไม่ทำให้การกรดไหลย้อนของเรากำเริบได้ขนาดนั้น แต่อันนี้เป็นปลานึ่งอ่าดีอยู่แล้ว กินที่แบบไร้น้ำมันปรุงน้อยๆแต่ว่านึ่งมะนาวล่ะส่วนใหญ่นึ่งมะนาวมันมีมะนาวแล้วก็พริกใช่ไหม มะนาวนี่ค่า pH มันอยู่ที่สามเลยนะ และพริกอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนไม่ควรกินเพราะมันหลั่งกรดในกระเพาะได้ คือมันหลั่งกรดออกมามากกว่ามากกว่าปกติ แต่ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะ เราสามารถเขี่ยเอาพริกออกได้ไหมตอนตอนกินปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วเขี่ยพริกออกไปได้นะ และเราก็ ไม่จำเป็นต้องไปกินพริก ไม่จำเป็นต้องคือถึงแม้อาจจะมีแบบมะนาวเข้าไปในเนื้อปลาแล้ว แต่ส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ได้มีทฤษฎีอ้างอิงนะ ผมก็ไม่คิดว่า มะนาวที่มันแฝงเข้ามาในปลาตอนนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ทำให้การกรดไหลย้อนของเรากำเริบขนาดนั้น ไม่เหมือนกับชามะนาวอะครับผม หรือว่าน้ำมะนาวสดๆที่เรา บีบมะนาวเข้าไปในในชาเลยแล้วเรากินเลย แต่เนี่ยมันเป็นมะนาวที่มันผ่านการปรุงรสผ่านการนึ่งอะไรแบบมามาแล้วอะ แล้วถ้าหากไอการที่พริกนั้นนะมันอยู่บนตัวปลาเราก็เขี่ยออกสิครับ ถึงแม้มันอาจจะเข้าไปในซึมเข้าในปลานิดนึงแล้ว ผมคิดว่ามันไม่น่าจะทำให้อาการกรดไหลย้อนของเรากำเริบขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับการปรุงด้วยนะครับผม เผื่อแบบภัตตาคารนี้เชฟนี้โหแบบมะนาวพริกซึมเข้าไปในตัวปลาแบบอร่อยอะไรอร่อยมาก มีกรดเยอะ ยังไงแล้วก็อาจจะต้องลองด้วยตัวเองก่อนนะครับผม อืม ลองด้วยตัวเองก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการกำเริบก็เลิกกิน ไม่มีอาการกำเริบก็กินต่อได้ แต่ส่วนตัวนะผมก็คิดว่า ปลากระพงปลากระพงนึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เซฟมากๆสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน แต่ว่านึ่งมะนาวที่ปรุงด้วยพริกกับมะนาวเนี่ย มันก็ต้องอาจจะต้อง ลองดูก่อน แต่จริงๆก็ควรเลี่ยงอาหารปรุงรสจัดเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าเป็นนึ่งไง ผมก็คิดว่ามันไม่จัดมาก ยังไงก็ลองด้วยตัวเองก่อนดีกว่าครับผม แต่ส่วนตัวผมคิดว่ากินได้นะ ส่วนตัวนะ ไม่ได้มีแรงอ้างอิงนะครับผม อืม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ไม่รู้คลิปนี้จะมีสาระหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมต้องคิดกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ